สวัสดีครับ หมอนวดเจสะพานควายครับ หมอนวดอิสระรับนวดที่ห้องส่วนตัวย่านสะพานควายนะครับ รับนวดทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับ ถ้าเกิดลูกค้านวดเสร็จแล้วนะครับ อยากจะผ่อนคลายทานอะไรที่อร่อยๆ หลังจากการนวดเสร็จนะครับ ผมก็จะพาแนะนำไปทานที่อร่อยนะครับ ย่านสะพานควายปฏิพัฒน์นะครับ ถ้าเกิดว่าผมว่างนะครับ เหมือนกับเป็นเพื่อนนะครับ ได้พักผ่อนในย่านนี้ในตัวครับ วันนี้พามาที่แยกสะพานควายครับ เป็นคาเฟ่ที่ให้เราสั่งอาหารกินได้นะครับ ไม่อั้นในราคา 199 บาทนะครับ มีทั้งอาหารและเครื่องดื่มบรรยากาศสไตล์คาเฟ่แนวญี่ปุ่นนะครับ ใครที่มาสัมมนาหรือมาทำงานนะครับ หรือนัดเจอเพื่อนนะครับ ก็ผมว่าตรงนี้นะครับตอบโจทย์ในย่านสะพานควายครับ แล้วก็อาหารค่อนข้างที่จะอร่อยนะครับ มีหลายหลายร้านหลายชั้นให้เลือกนะครับ แต่วันนี้ผมเลือกในราคา 199 บาทในราคาเริ่มต้นนะครับ ก็มีอาหารนะครับอย่าง ที่ผมสั่งนะครับ ก็จะมีนะครับ นี่ผมนั่งตรงแยกสี่แยกไฟแดงย่านสะพานควายนะครับ ผมสี่แยกไฟแดงสะพานควายนะครับ ผมก็สั่งเนี่ยครับเมนูอาหารนะครับ ข้าวหมูตุ๋นนะครับ แล้วก็เกาเหลาเลือดหมูมันจะร้อนๆเลยครับ ผมแล้วก็จะมีไอศครีมนะครับ แล้วก็จะมีน้ำนะครับ แล้วก็ใช้เวลาใน 2 ชั่วโมงนะครับ ในการสั่งอาหารก็เพลินนะครับ 199 บาทเท่านั้นนะครับ ไม่มีบวกนะครับตรงนี้ครับสั่งไข่เจียวนะครับ ร้อนๆเลยครับ แต่ก็เวลาเราจะสั่งนะครับ มันก็อาหารไม่ได้ จานใหญ่นะครับ ต้องสั่งแบบ เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ถ้าไม่อิ่มรีวิวของน้ำเนี่ยก็มานั่งกินน้ำก็โอเคแล้วแหละนะครับ ในราคานี้นะครับ แล้วก็บรรยากาศดีด้วยนะครับ ก็ให้ feel ในการพักผ่อน ใครที่จะมานวดกับผมนะครับ ก็หลังที่จากนวดเสร็จแล้วนะครับ อยากจะพักผ่อนในวันหยุดนะครับ ของคุณอยากจะหาอะไรกินอยากมีเพื่อนเที่ยวถ้าเกิดผมว่าง ผมก็แนะนำไปนะครับ อย่างเป็นเพื่อนมิตร อย่างเป็นมิตรสหาย อย่างเป็น กัลยาณมิตรที่ดีนะครับ นอกจากการได้นวดแล้วนะครับ ความผ่อนคลายแล้วความเป็นเพื่อนกันนะครับ ได้เที่ยวได้กินแล้วก็ได้ มานวดนะครับ มันก็จะผ่อนคลายในช่วงที่คุณพักผ่อนหรือวันหยุดนะครับ อยู่ย่านสะพานควายครับ อินทามระซอย 9 นะครับ ใครที่จะมานวดกับเจมาได้นะครับ เปิด 10 โมงถึง 5 ทุ่มทุกวันครับ นวดที่ห้องนี้ 11 ปีแล้วครับ นวดทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับผมนะครับ มาได้เลยครับ มาง่ายครับ นั่งรถไฟฟ้ามาลงสถานีสะพานควายออกประตู 2 นะครับ แล้วมาเจอผมนะครับ inbox มานะครับ สวัสดีครับ เวลาปิดเปิดนะครับ 11 โมงถึง 3 ทุ่มในร้านนี้นะครับ ลงสถานี BTS สะพานควายออกประตู 2 นะครับ ร้านเปิดนะครับ 11 โมงถึง 3 ทุ่มนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมานวดกับเจเจนะครับ เริ่ม ประมาณ 10 โมงถึงนะครับ 5 ทุ่มครับนะครับ ผมมีเวลาว่างช่วงไหนมานวดกับเจเจได้นะครับ แล้วจะพากินพาเที่ยวด้วยความยินดีครับ สวัสดี